ไม่ต้องเสียเวลาซูม โบวี่อัฐมาลงรูปคู่สวีทปูว่าที่เจ้าบ่าวแบบชัดๆหวานจัดหนักมาก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เตรียมสละโสดหลังจากฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ และแม้ว่าจะยังไม่ได้ฤกษ์วิวาห์แต่ดูเหมือนว่านักแสดงสาวโบวี่อัฐมาชีวนิชพันธ์กับว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มปู นักธุรกิจหนุ่ม จะมีโมเมนต์หวานๆออกมาฆ่าคนโสดกันเป็นระลอกเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดสาวโบวี่ควงแฟนหนุ่มไปสวีทกันที่ทะเลปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกเลยว่างานนี้ทุกคนไม่ต้องซูมหน้าคนรักของโบวี่เพราะเธอลงรูปคู่แบบ Full เอช ดี ให้ได้เห็นแบบชัดๆกันเลยทีเดียวพร้อมแคปชั่นว่าแงมแงม แต่ที่ทำเอาแฟนคลับรวมทั้งเพื่อนๆกดไลค์กันรัวๆเห็นทีจะเป็นรูปที่สาวโบวี่กัดหูแฟนหนุ่มบอกเลยว่าน่ารักเวอร์แต่คนที่ฟินสุดก็หนีไม่พ้นฝ่ายชายที่เก็บอาการไม่อยู่พรั่งพรูความสุขออกมาทางสีหน้าแถมหนุ่มปูยังเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่าหูจะขาด หวานขนาดนี้เพื่อนก็เลยเข้ากระหน่ำคอมเมนต์แซวกันไม่หยุดนี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่โบวี่กับหนุ่มปูยังสวีทกันขนาดนี้โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าถ้าทั้งคู่แต่งงานกันแล้วจะหวานกันขนาดไหนเนี่ย